โอเค เฟรมดูไว้เขาเขาตั้งไหน
เขาเขาอยู่ฝั่งบันไดเอ้า
เอขยับมาอย่ามาอย่ามาวิสาเข้าก่อนวิสาถ้านำหน้านะลองเล่นวิสานำหน้าแล้วอย่ามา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 พอพอพอรับใช่ไหมคุณเอ็ม
รับรับข้างบนครับ
เอเตรียมนะวิสาเตรียมนะเอเตรียมเอเตรียมหนึ่ง สองสามเอไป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 เลยเอไปเลยครับเอไปเลยไปเลยเอไปเลยเอเข้าเลยเอเข้าเลยโอเคเอเข้าเลยเอเข้าเลยเอเข้าเกียร์เอเข้าเกียร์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 แล้วบีตามนะบีตามเลยบีตามเลยเอเข้าปุ๊บเอเข้าตามเลยนั่นแหละโอเค โอเคเข้าตามเกียร์หมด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 นั่นแหละเออเกียร์หมดลองกดเตะดูลองกดเตะดูลองกดเตะดูเขาหมดแล้วนะชุบชุบขึ้นมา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  โอเคเขาหมดแล้วนะหมดแล้วนะเกียร์หมดชุบเพื่อนมากดชุบเพื่อนไวเราชุบเพื่อนไวนะเราชุบเพื่อนไวนะชุบเพื่อนไวชุบเพื่อนไวเราชุบเพื่อนให้ไวชุบเพื่อนให้ไวเพื่อนตายชุบเพื่อนให้ไวชุบให้ไวชุบให้ไวเคลียร์ไปชุบให้ไวเลยเออชุบชุบให้ไวเคลียร์หมดแล้วกดเตะ ขนาดนึงเราชุบพยายามชุบให้ไวนะครับโฟกัสชุบชุบให้ไวนะครับชุบให้ไวนะชุบให้ไวนะเคลียร์เคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมดเต็งโดนเต็งตายตรงไหนเนี่ย โอเคเกียร์โอเคเรากลับกลับที่เดิมกลับสามเหมือนเดิมครับกดชุบขึ้นมาเอ้ย คือพยายามโฟกัสชุบนะอย่าแบบว่าอย่าขึ้นแม่ไม้พระจริงๆอะพระควรอัพชุบแค่สองพอโอเคไหมโอเคแล้วนะ โอเคสูตรแล้วใส่เลยครับ โอเค สูตรยังโอเคอย่ามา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 เราชิงใส่ก่อนนะอย่าเขาตั้งนะ เอเตรียมเข้านะเอเตรียมเข้าเอเตรียมเข้านะเอเตรียมเข้าเอขยับไปกดเค้กเอไปเอไปเอไปเอใส่ใส่ม่วงไปเข้ามาเข้ามาเลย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 เข้าเลยเข้าเลยเข้าเคลียร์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 เคลียร์หมดให้ถึงหลังเลยถึงหลังชี้ถึงหลังชี้ถึงหลังไปชี้ถึงหลังเคลียร์หมดเขาล่วงเยอะล่วงเยอะมากล่วงเยอะมากเคลียร์หมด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 เออทับไปเลยมาเดินทับไปเลยเนี่ยทับพี่อยู่แล้วเคลียร์เคลียร์หมดเหมือนเดิมเคลียร์หมดเหมือนเดิมแล้วเคลียร์เคลียร์ถึงหลังเคลียร์พอข้างหลังเสร็จปุ๊บเราเดินกลับหน้าถ้าเขาเหลืออยู่ข้างหน้าคือเราเดินกลับหน้านะทั้งหมดคือเดินกลับหน้าไปเคลียร์เคลียร์หมดไปนั่นแหละอย่างนั้นแหละเคลียร์เคลียร์หมดเคลียร์หมดเหมือนเดิมคือตี้เตะใครใครคิดว่าเตะได้เดี๋ยวเราแบ่งตี้เตะใหม่โอเคไหมวันนี้อาจจะไม่มีตี้เตะแต่ใครคิดว่าเราสามารถเตะเพื่อนได้กดไอ้นั่นน่ะไอ้สคาเมนแล้วกดเตะได้กดเตะไปโอเคไหมครับ โอเคเราอย่ามาอย่าเราตั้งสามตั้งสามตั้งสามแล้วขยับมาขยับมาตั้งสาม ขยับเข้ามาตั้งสาม ใครจะรียากันตายออกไปดีได้นะแล้วกดธงเดินเข้ามานะใครจะรียากันตายนะใครตายอีกทีก็ดีเข้ามาโอเคเดี๋ยวเราเราเราจะแบ่งตี้เตะกันใหม่อย่างชัดเจนโอเคป่ะคือเล่นอย่างนี้แหละเพราะว่า แต่กี้พอพอเอาขยับมา เดี๋ยวบีเอเอเข้าก่อนเดิมครับอย่ามานะอย่ามาแล้วเจเนเจเนโยนต้นไม้คำหน้าเลยครับเจเนโยนต้นไม้คำหน้าเลยนะคำหน้าคำหน้าเลยครับเตรียมนะ
เขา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 ลงเขาลงปางบันไดครับ
โอเคเอเอไปเอเอเรียบซ้ายไปเอเรียบซ้ายไปบีเข้าขวาบีเข้าขวาเอเรียบซ้ายไป เออเกียร์เข้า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 เกียร์เลย เอเข้าเกียร์หมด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 โอเคเกียร์หมดเลยเกียร์หมดเลยนั่นแหละโอเคสวยเกียร์หมดเกียร์หมดเกียร์หมดโอเคหลังต้องเดินอีกครับหลังต้องเดินอีกหลังต้องเดินอีกนะหลังเดินอีกหลังเดินอีกหลังเดินอีกหลังต้องเดินอีกขึ้นมาอีกเดินขึ้นมาอีกเดินขึ้นมาอีกหลังเดินขึ้นมาเพื่อพอเพื่อนเข้าลึกแล้วหลังต้องตามนะพระอย่าขาดตายนะข้างหลังอะตัวหลังคือถ้าถ้าหน้าเข้าแล้วหลังต้องเดินนะเดินตามเพื่อนมานำเพราะไม่งั้นเดี๋ยวข้างหน้าเข้าไปข้างหน้าตายแล้วมันจะมันจะลำบาก โอเคไหม พอพอหน้าเข้าปุ๊บว่าหลังเดินเข้าไปเลยนะหลัง หลังเดินเข้ามาเพราะว่าที่เราต้องเดินหลังต้องเดินตามข้างหน้าเพราะว่าการโดนตัวล้วงถ้าคิวอื่น damage หนักอะล้วงพระตายหมดนะพระต้องเดินตาม คือคือ บีใช่ไหมทีม บี บีเดินปุ๊บพระเดินตาม บีเลยนะโอเคไหม บีเดินปุ๊บอะพระเดินตาม บีเลยโอเคไหมพระเดินขึ้นมาข้างบนเลยชี้ขวาเรียกขึ้นมาเราเราเราสับฝั่งสับฝั่ง เราคือขึ้นมาข้างบนบันไดเหมือนเดิมเราชิดชิดชิดมุมหลบชิดมุมหลบ ใครรีกันตายก็โอเค เหมือนเดิมเหมือนเดิมเราขยับลงมานะเดี๋ยวเจเนต้นไม้นำนะคุณเตรียมเขาเขาขยับโอเคเราขยับมาเหมือนเดิมโอเคนะพาพาวิ่งตามบีนะพาวิ่งตามบีนะเอเข้าก่อนเหมือนเดิมผมขยับ
เขาเขาถึงเขาถึงกลางแล้วนะเขาจะขึ้นเราแล้ว
โอเคโอเคเรามามามาเราเตรียมนะเราเตรียมนะบี บีเตรียมนะเอเอเข้าขวาเอเข้าขวาเอขวาเดินเลยเอเดินเลยแล้วบีเดินซ้ายบีเดินซ้ายเอเข้าขวาไปไปเข้าเคลียร์ข้างหลังเลยนั่นแหละเออเคลียร์พาเดินตาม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 มาพาเดินตามมาพาเดินมาเดินตามมาไหนพาเดินมาเดินตามมาหมดเลยเขาเขาล่วงเยอะมากเราเคลียร์หมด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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมดไปเคลียร์หมดไปนั่นแหละโอเคโอเคพาเดินตามนะพาเดินตามโอเคบีบีพาเดินตามมานั่นแหละโอเคลองเดินมาเดินมาเพราะว่าไม่เดินเราเสียเปรียบโอเคไหมต้องเดิน เป็นไปได้คือคิวเราต้องตายเนี่ยพยายามถ้าคิวเราตายพยายามกดชุบให้ไวที่สุดนะเรากันเรากันโดนเตะได้ เนี่ยเราโอเคไหมคือถ้าเดินเดินกันหมดเลยอ่ะมันจะไม่เกิดปัญหาล้วงหลังพอข้างหลังมันมีป่าไปค่อยค่อยค่อยถอยไปเคลียร์ เอตี้ไหนคิดว่าข้างหลังไปช่วยถอยถอยช่วยหลังแล้วค่อยกลับไปเคลียร์ข้างหลังนะโอเคไหมโอเคโอเคเรากลับตั้งสามตั้งตั้งสามตั้งสาม ตั้งข้างในข้างในข้างใน รอบนี้คนเราตายน้อยมากนะดูอย่างใบไม้ขึ้นน้อยมากนะ โอเคกลับตั้งสามเหมือนเดิม ที่ไหนคอยที่ไหนคอยช่วยหลังได้ถอยมาช่วยหลังนะถ้าในกรณีพระอมตะแล้วเดินไม่ได้มาถึงป้อมที่ผมตั้งไว้ตั้งป้อมบนสุดแล้วคือ A A วิ่งเลย B วิ่งตามพระเดินชี้กำแพงมาขยับมาขยับมาขยับมาอย่ามาดู A A ลองดูเขาเข้าหน่อยเยอะนะเขาอยู่ตรงไหนเยอะ A เตรียมนะ A เตรียมนะเขาถอยเยอะว่าเราดันอีกดันอีกขึ้นบันไดค่อยวิ่งนะขึ้นบันไดค่อยวิ่ง A ไป A ขึ้นมา A A ชี้ซ้ายเรียบไปแล้ว B เข้าขวา B เข้าขวาไปเออนั่นแหละนั่นแหละสวยไปวิ่งเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเขาตรงเลยเขาตรงไปเคลียร์ตรงเคลียร์แหละเออนั่นถึงหลังแล้วเออน่ะเขาล่วงเยอะมากล่วงเยอะมากล่วงเยอะมากเคลียร์หมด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 เคลียร์ข้างหลังต้องเดินหลังต้องเดินนะหลังต้องเดินหลังต้องเดินนะหลังต้องเดินนะเห็นไหมข้างหลังเราเกิดไปไม้ชุบเยอะพอเสร็จแล้วอะขโมยหน้าหน้าเคลียร์หมดใช่ไหมข้างหลังถอยรับถอยรับหลังหน่อยเดี๋ยวพาตาย เออถอยรับหลังเดี๋ยวพาตายนะถอยรับหลังเดี๋ยวพาตายนะ เคลียร์เราเคลียร์ไปหมดเคลียร์ถอยรับหลังเดี๋ยวหลังตายนะดันไม้สุดดันไม้สุดนะเคลียร์ดันไม้สุดก็เตะไปเรื่อยๆ ข้างหลังโดนใครล้วงอ่ะเดี๋ยวผมหาทีแก้ให้ข้างหลังข้างหลังโดนโดนโดนล้วงเยอะไหมคนที่ตายข้างหลังโดนโดนล้วงเยอะไหม
มีคนชื่อจอร์จครับล้วงเมื่อกี้
เยอะไหมโดนที่ที่ที่ล้วงหลังเยอะไหมครับ
ไม่รู้ตอนผมตายมีคนชื่อจอร์จฆ่า
ไหนหรอ
ไม่ไม่ครับมีมีแค่ตัวสองตัวครับไม่ได้หลุดมาเยอะขนาดนั้น
ถ้างานพากินน้ำแข็งใส่แดงนะข้างหลังอ่ะใครเล่นหลังกินน้ำแข็งใส่แดงเคลียร์ชิดมุม ใบไม้ขึ้นเยอะอยู่ตะกี้ใช่คิวเราใบไม้ขึ้นเยอะอยู่นะ โอเคถ้างั้นข้างหลังข้างหลังกินน้ำแข็งใส่แดงนะเพราะน่าจะเป็น ที่เราชี้กำแพงมาเลยครับ ไอ้กี่รอบแล้วสามรอบปะหรือสี่รอบแล้ว นี่รอบที่ห้าไหม
อันนี้เหมือนเข้ารอบที่เข้ารอบที่สี่ป่ะครับ
ใส่นะใครมีมุดมุดนะใครมีมุดมุดเลย โอเค ไฟสุดท้ายละ โอเคเตรียมไปขยับไปอย่าไปอย่าไปเราชิงใส่ก่อนนะรอบนี้คือนับหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามไม่ต้องนับไปเลยเข้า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 เลยไม่ต้องสองสามแล้วใส่เลยเออนั่นแหละชิดทางขวาใช่ไหมเขาเขาตั้งขวาเขาแบ่งสองฝั่งไว้เห็นปะนั่นแหละ B เดิน B เดินปุ๊บ A เดินปุ๊บก็คือเป็นสองฝั่งอยู่ดีโอเคขยับมาอย่ามาที่เคลียร์หมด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 เพื่อนตายชุบเพื่อนนะเพื่อนตายชุบเพื่อนนะเพื่อนตายชุบเพื่อนนะครับเพื่อนตายชุบเพื่อนนะเออเคลียร์หมดเคลียร์หมดเดินหลังต้องเดินหลังเดินเร็วหน้าหลังเดินเร็วหลังเดินเร็วข้างหลังกดแข็งแดงนะข้างหลังกดแข็งแดงเพราะว่าเดี๋ยวโดนล้วงใช่ไหมข้างหลังกดแข็งแดงโดนล้วงนะ โอเคเคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมดนั่นแหละเคลียร์เคลียร์หมดเหมือนเดิม ถ้าเตะได้ก็เตะนะครับบอกว่าใครจะใครอยู่ใกล้ตีนอ่ะมันไอตีนอยู่ใกล้ใครก็กดเตะได้เลยครับเนี่ยเออไฟแม่เขาจะมีตี้ข้างหลังอยู่ตี้หนึ่งเว้ยคอยล้วงหลัง จะมีตี้หลังตี้หนึ่งคอยล้วงหลังเห็นปะนั่นแหละ โอเคเขา เนี่ยเขามีตี้หลังประมาณนี้แต่ว่าเราต้องทำการบ้านเรื่องหลังโดนมาว่าผมทำการบ้านให้ว่าหลัง เราโดนหลังอะ ว่าหลังต้องแก้ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูวิธีการแก้หลังมานี่ก็น่าจะเป็นไฟล์สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว โอเคนี้ก็เห็นข้อบกพร่องเยอะเราไม่ควรเอาวิยืนหน้าเราควรพลายืนหน้าแล้วก็ข้างหลังปัญหาโดนล้วงยังไม่รู้ว่าจะแก้ให้ยังไงเพื่อเกิดการตายน้อย เขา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 บูมตีใช่เขามันแต่ละกิวจะมีอ่า